โอเคก็สวัสดีผู้เล่นทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาประกาศ ชื่อผู้โชคดีนะครับหนึ่งท่านนะครับ ที่ว่าได้รับเซตสามร้อยนะครับ ก็คือคำถามที่เราถามไปก็คือทำไมต้องตั้งชื่อว่า เอ เอส สอง นะครับ เพราะอะไรนะ อันนี้ นะครับ เพื่อเป็นกลางนะครับ ผมก็จะบอก ความหมายที่มามันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยอ่านว่าใครที่ตรงที่สุดนะครับ ผมไม่ได้อ่านก่อนนะอันนี้คือผมจะบอกความหมายก่อน เฉลยก่อนนะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้นะครับ ก็คือที่มาของชื่อนะครับ หลักๆที่ผมคิดไว้ตั้งแต่วันเปิดเซิร์ฟนะครับ ก็คือ ที่ตั้ง เอ เอส สอง ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า จะหลีกเลี่ยงนะครับ พวกทำคลิปแบบแจกโปรอะไรเงี้ยนะครับใน YouTube นะครับผม ก็คือไม่คิดไม่ฝันว่าเซิร์ฟเราจะมีคนทำคลิปเยอะขนาดนี้นะครับ คือตอนนั้นนะคิดว่า มันคงไม่ดังอะนะครับ คือเปิดมาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันเกินคาดครับ ไอสิ่งที่ผมคิดไว้นะฮะว่าจะหลีกเลี่ยง พวกที่แบบว่า search ใน YouTube แบบเอ้ยโปร WARZ เอ เอส สอง ถ้าเกิดว่ามันพิมพ์อย่างเงี้ย มันจะไปเจอ keyword ของ หลายๆเซิร์ฟนะครับ อย่างเช่นอ่า WARZ หนึ่ง เอ เอส สอง WARZ สอง เอ เอส สอง WARZ สาม เอ เอส สาม นะครับ อันนี้ผมขอไม่เอ่ยชื่อของชื่อเซิร์ฟอื่นๆนะ ก็คือจะยกตัวอย่างเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม โดยชื่อพวกนี้ ไม่ว่าจะตั้งอ่าโดเรมอนหรือว่าชิซุกะซี มันจะลงท้ายด้วย เอ เอส สอง ทั้งนั้นถูกไหม ผมก็เลยจับส่วนนี้มาเป็นชื่อของผมเองครับ ว่าเป็น WARZ เอ เอส สอง ก็คือถ้ามึง search ใน YouTube เนี่ย มึงก็จะเจอหลาย เอ เอส สอง มาก ไม่ใช่ว่าเจอแค่เซิร์ฟผม เพราะว่าเซิร์ฟผมมันน่าจะเจอยากนะครับ นะ เพราะว่าเราชื่อ เอ เอส สอง ไงถูกปะ การ search อย่างเงี้ยมันก็จะเจอ แจกโปรเซิร์ฟอื่นๆนะครับ ที่เป็น เอ เอส สอง เอ เอส สอง ที่นำหน้ามาก่อนแล้วนะครับ แต่สิ่งที่คาดไว้แม่งแม่งตรงกันข้ามเว้ย คืออยู่ๆเซิร์ฟเราก็มีคนทำคลิปเยอะมากๆเลย ผมว่า หลายร้อยอะนะ หลายร้อยคลิป แล้วก็ live stream เยอะด้วยนะครับทำให้ keyword ของ เอ เอส สอง เนี่ยมันพุ่งขึ้นมา พอ search ว่า เอ เอส สอง ปุ๊บแม่งขึ้นมาเลยนะ คลิปของเซิร์ฟเราเนี่ยไม่ว่าใครที่ทำช่องอยู่นะครับ มันขึ้นหมดเลยนะมัน มันอ่ามันสวนทางกันนะครับ จากที่ผมคิดนะ เพราะว่าผมไม่ได้หวังว่ามันจะมีคนรู้จักหรือว่าเอ่อนิยมกันขนาดนี้นะครับ มันก็เลย เนี่ยแหละที่มาของชื่อนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงพวกอ่าทำคลิปโปรอะไรพวกนี้นะ แค่นั้นเองนะครับ ความหมายของมัน ต่อไปนี้ก็คือจะอ่านนะครับว่าใครที่อ่า มีคำตอบที่ใกล้เคียงนะครับนะ ผมว่าน่าจะยากนะ ส่วนมากเออจะคิดกันไปว่า เอ เอส สอง มาจาก เอ เอส หนึ่ง ไปไม่รอดแล้วก็เปิด เอ เอส สอง นะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ชื่อกูมันอินดี้เกินไปใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมจะมาอ่านกันนะครับ
อ่ะคนแรกนะครับ เพราะมันไม่เหมือนและไม่ซ้ำกับเซิร์ฟอื่นมั้ง พลาดไปละนะผมจะอ่านแค่คำตอบนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไม่ตั้ง เอ ส องไง ฮะยังไงวะ ก็มันเรื่องของแอดไงครับ อินดี้จะตายชื่อนี้ ไม่มีแอดคนไหนตั้งแบบนี้หรอกเขามีแต่แอดตั้งชื่อเท่ๆกัน ใช่ โอ <laughs> เคเพราะแอดชอบภาษาอังกฤษ อืม เอาเข้าไป ผมจะไปเร็วๆนะครับ เพราะมันเยอะมากนะครับ เป็นร้อยเลยนะคอมเมนต์ผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้ตั้งชื่อเซิร์ฟ อืม โอเคกวนตีนดี ก็ เอส หนึ่ง ซีซั่นมันล้าสมัยแล้ว เลยต้องตั้งเป็น เอ ส อง เพื่อเปลี่ยนซีซั่นให้มันทันสมัยและทำซีซั่นสองให้มันดีขึ้น และแก้ไขข้อผิดพลาดในซีซั่นหนึ่งมาเป็นซีซั่นสอง อันนี้ก็คำตอบดูดีมากครับนะ แต่ว่าไม่ใช่ครับ เพราะเป็นครั้งที่สอง เอ ส อง ซีซั่นสอง อืม อันนี้ก็ไม่ใช่นะ อย่างที่ผมบอกไปนะคำตอบมันเป็นยังไง เพราะอะไรก็แล้วแต่แอดเถอะ เอาตามไว้ผม <laughs> เพราะแอดคงจะทำเซิร์ฟแบบ Infest เซิร์ฟแท้แบบแนวกอเล็กเลยทำชื่อเซิร์ฟเป็น เอ ส อง ที่ย่อมาจากซีซั่นสองของ Infest นะครับ ส่วนมากจะตอบประมาณนี้นั้นเลยนะ คนเรามีหนึ่งก็ต้องมีสองเหมือนแอดมีเมียหนึ่งคนก็ต้องมีเมียสองคน เอออันนี้ได้อยู่ ก็เลยมาเป็น เอ ส อง โอเค นะ ใช้ได้ใช้ได้นี่ <laughs> ยังไม่ยังไม่เจอนะครับคำคำตอบที่ใกล้เคียงนะ ยังไม่มีนะ เพราะแอดมินดูแลดี ใจป๋าชอบแจกของชอบพบประชาชนในเซิร์ฟด้วย โอเค ขอบคุณมากฮะ อันนี้ รู้สึกดีครับ แต่ว่าคุณยังไม่ใช่นะครับ เพราะจะได้ไม่เหมือนใครไง เอ ส อง แปลกตาด้วย โอเค มันอาจจะเกี่ยวชีวิตของแอดก็ได้ แอดจะคบกับแฟนสองปี หรือแอดชอบเลขสองก็ได้ เอ ส อง แอดอาจจะชอบ S ก็ได้ อันนี้ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างดีนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ฮะ เพราะ เอ ส หนึ่ง ปิดเลยเปิด เอ ส อง อันนี้ก็ไม่ใช่แน่นอนฮะ นะ คนส่วนมากจะเปิด เอ ส หนึ่ง แล้วไปไม่รอดแล้วเปลี่ยน เอ ส อง หรือไม่ก็รีของเป็น เอ ส อง อันนี้ไม่ใช่นะครับ นะ เรามาปุ๊บ เอ ส อง เลยนะ เพราะมันคือซีซั่นสองไม่ใช่ครับ มีเมียสองคน อันนี้น่าจะใกล้เคียงอยู่ <laughs> อยากเล่นนะครับ เพราะแอดงัดถังงัดไง พองัดถังงัดเสร็จแล้วแอดก็มา อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่เลย เลขหนึ่งดูเก่า คล้องจอง อืม ยังนะฮะทำ เอ ส หนึ่ง ไม่รุ่งเลยกลับมา เอ ส อง อ่าไม่ใช่ เพราะชื่อเฟซแอดเฟซแอดมินมีสองคำ ไม่ใช่ครับ เหมือนทุกคนพยายามจะคิดนะครับ จะตีขึ้นมานะว่ามันมายังไงวะนะ ก็คือเดากันล้วนๆนะพูดง่ายๆเพราะผมไม่เคยบอกใครเลย มันเรียบง่ายและทำให้ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้เปิดมาได้ซีซั่นสองแล้ว ไม่ใช่ครับ พอลุงตั้งให้ซื่อๆ <laughs> ชื่อมันเข้ากันดี เอ ส อง ก็เลยคิดเวอร์ชันที่หนึ่ง ซีซั่นสองเวอร์ชันหนึ่งอืม ไม่ใช่ครับ เพราะหมัดอะไรวะ อันนี้ครับที่มันมีสองอัน เพราะว่าทำเหมือนโก้อะครับ สองคือตั้งให้มันโก้ไปอีก ไม่ใช่ครับ เอ ส องย่อมาจากลุงข้างบ้านผมครับ ไอ้คิดชื่ออื่นไม่เป็นนี่ นี่แหละคำตอบ โอเค เอ ส องมันเป็นเวอร์ชันซีซั่นสอง อืม ไม่ใช่ฮะ เพราะชื่อเซิร์ฟมันจำง่าย คล้ายกับชื่อหน่วยรบของฮิลเลอร์กองทัพเอสเอเคอันนี้ไปไกลเลยเอเคโอ้โห สุดยอดมากวันนี้ แต่ไปไกลไปนะนะมันไกลมันไกลไปมากเลยจำง่ายอ่ะ เซิร์ฟแท้มีแต่โปรเลยต้องแยกมาทำ เอ ส องแบบเถื่อนไร้โปร เหมือนผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟแท้แล้วก็มาทำเซิร์ฟเถื่อนนี่อ่ะไม่ใช่นะครับ เอ ส หนึ่งคนน้อยเลยเปลี่ยนเป็น เอ ส องไม่ใช่ครับ ผมขอยอมแพ้ครับผมไม่รู้ โอเค เพราะทำให้รู้ว่า เอ ส หนึ่งปิดเลยทำ เอ ส องขึ้นมา อืม เซิร์ฟ เอ ส องดีเพราะแอดมินดูแลคุยง่ายเป็นกันเองแถมดูแลคนทั่วถึงกิจกรรมเกือบทุกวันเลยครับ อันนี้อ่าของเราจะตอบผิดไปนะครับ เพราะว่าผมถามคำถามว่าอ่าชื่อเซิร์ฟเนี่ยมันมายังไง แต่เรามันเป็นแบบไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านที่ว่าอ่าการดูแลซะมากกว่านะ WARZ ห้าห้าสองแมนบอกครับอืมไปไปไงวะนะห้าห้าสองเนี่ยแอดหิวตังเลยเลยเปิด ไม่นะครับ ถ้าหิวตังผมผมคงไม่ปล่อยเซตแค่นี้นะครับ ผมผมขายได้ทุกอย่างใครติดต่ออะไรแต่นี่ผมขายแค่ เซตโปรโมชั่นนะครับแค่นั้นอย่างอื่นใครไม่ติดต่อซื้อขอตัวแบบเต็มเต็มเติมสามสี่พันอันนี้ผมก็ไม่ไม่เคยให้ใครนะ เป็นกลางแน่นอน น่าจะเปิดใหม่ครั้งที่สองเลยเป็น เอ ส อง อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ เยอะชิบเป่งเลย เพราะแอดไม่รู้จะตั้งอะไรหรือเปล่าครับ แต่ตั้ง เอ ส องมันจำง่ายดีไม่ใช่ฮะ ไปซีซั่นสองคือจะสร้างแนวที่แตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่น S สอง ความขายได้แล้วมันเป็นเวอร์ชันสองหรือภาคสองใน <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะ S หนึ่ง มีเซตโกงเยอะเลยมาทำ S สอง ให้มีเซตโกงมั้งไม่ใช่ฮะ อันนี้ผมจะแหวกด้วยนะครับ S สอง เนี่ยคือเป็นเกาะเหล็ก S หนึ่ง เนี่ยอาจจะมีเซิร์ฟใหม่ขึ้นมานะครับทำเพิ่มขึ้นมาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะเป็น S หนึ่ง แต่ว่าแบบมีตัววิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะเซตก็อาจจะเป็นแร่ๆหน่อยนะมันกลับกันครับของผมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่กลับกันนะ พอตอนแรกจะทำเป็น S สาม แต่คิดไปคิดมา S สอง ดีกว่า อืม มีสองหรือเปล่าครับ อืม น่าจะได้นะ สาเหตุคือเคยเปิดเซิร์ฟมาก่อนแล้วคนไม่ค่อยเล่นทำแนวห้าสิบทำเซิร์ฟไม่สมดุลแถมยังมีคนที่ปั๊มของได้ อ่า หลุดมาทำเกลื่อนเซิร์ฟ ก็เลยมาตั้งเป็น S สอง อืม อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ เซิร์ฟอื่นมันส่วนเซิร์ฟอื่นไปนะที่ผมเปิดมา แต่เซิร์ฟนี้ก็คือมันเกิดขึ้นมา S สอง เลยฮะ ชื่อแอดกับแฟนจะมีตัว S เหมือนกัน เลยเอามาตั้ง S สอง อันนี้ไม่ใช่นะฮะ เริ่มต้นผมเอาตัว N ละ ถ้าผมเป็นแอดมินนะ คือเรื่องของกูไอสัตว์ โอเค รู้เรื่อง อยากตั้ง อืมเพราะ S สอง เป็น เป็นเพราะที่เปิดเซิร์ฟมาก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งเซิร์ฟ อ่าคำตอบก็จะเป็นแนวนี้นะครับนะ อ่ะ มีคนทักมาอีก S สอง เคยเปิดมาแล้ว S สอง เป็นเพราะ เซิร์ฟเปิดมาก่อนหน้านี้แล้ว อ่ะ ผมจะอ่านเร็วๆเลยนะครับ แบบรวบๆเลยนะ เพราะชื่อมันจ้าบเพราะ S สอง มันเป็นแนวกอเหล็ก เวลา ใครจะตั้งก็คิดถึง WarZ ก็จะเป็น S สอง แนวกอเหล็ก จำง่ายไอ้อยากตั้งชื่อนี้พอใจในสิ่งนี้ครับ S สอง คือชื่อเซิร์ฟปัจจุบัน ไม่รู้จะตั้งอะไรเลยตั้ง S สอง ย่อมาจากซีซั่นสองอืม ส่วนมากจะเป็นแนวคำตอบคล้ายๆกันทั้งนั้นเลยนะ คือมาจากซีซั่นหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นซีซั่นสองนะ เพราะว่าไม่รู้จะตั้งอะไรก็เลยต้องตั้ง WarZ S สอง เปิดซีซั่นสอง เพราะว่าช่วงกำลังฮิตคิดชื่อเซิร์ฟนั่งกินน้ำอัดลม S หมดไปสองขวด <laughs> โอ้โห นี่คิดโคตรล้ำเลย ไอ้เคยเปิดซีซั่นแรกมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่ฮะเพราะทำให้มองว่าเหมือน เคยเปิดมาแล้ว ครั้งหนึ่งให้มองดูน่าเชื่อถือ ไม่ใช่ฮะ ทุกอย่างมันต้องสร้างด้วยตัวเองฮะ มันไม่ใช่การสร้างภาพนะครับ นะ แอดมินมีแฟนสองคนครับ แอดมินลูกสองคนเพราะพัฒนามาจาก WarZ แท้ สอง มีความคล้ายกับ WarZ แท้ ย่อมาจากซีซั่น stealth แปลว่าชุดเกราะหรือเกราะเหล็ก no ยอมรับว่าชื่ออะไรวะ เดซีในตอนท้าย S สอง มันทำส่งผลชื่อเดซีและทุกคนเรียกว่าเดซีไม่ใช่ฮะเพื่อความน่าเชื่อถือและความน่าเล่น ประมาณว่าแนวเกราะเหล็กหายากของมีราคาเหมือนกัน อืม S สอง คือแนวเกราะเหล็กของมีราคาเซ็ตไม่ถึกมากและเซิร์ฟดีแอดมินดูแลดีตอบไวๆแก้ปัญหาโปรทุกชนิดโอเค อันนี้เป็นแนวชมเชยมากกว่านะครับ ชื่อมันจำง่าย ว่าถ้า S หนึ่งแนวเกราะเหล็ก S สอง คือแนวเกราะเหล็กเพิ่มสีสัน เพราะแฟนตั้งให้โหไปไกลเลย ไม่อยากให้ชื่อซ้ำกับเซิร์ฟอื่นขี้เกียจตั้งชื่อยาว ตามต่อจาก S หนึ่งมา S สอง นี่ซีซั่นสองนะจ๊ะจบสั้นท่านจำง่ายดี S น่าจะย่อมาจากชื่อแอดส่วนสอง นี่น่าเอามาจากวันสำคัญไม่ใช่ฮะเขียนตกไม่ก็ผิด แอดเห็นว่า S หนึ่ง มันเชยเอา S สอง ไปเลยจ้าจ้ากว่า S สอง อาจจะมาจากซีซั่นสอง มันคือซีซั่นสองครับ ต่อจากซีซั่นหนึ่งย่อมาจากซีซั่น S หนึ่ง ทำแนวห้าสิบ S สอง เฟี้ยวมากครับแนวนี้หายากและช่วงนี้ชอบแนวนี้มาก อันนี้ก็เป็นประมาณเวแอดมินนะฮะอันนี้ <laughs> S หนึ่ง bug เยอะครับแอดเลยเปิด S สอง S สอง น่าจะมาจากคำว่า Sur อะไร survival survival อะ ตัว S กับตัวสองมันคล้ายกัน เพราะมันจะดูใหม่กว่า S หนึ่ง ชื่อเขียนง่ายหาง่าย S หนึ่งไว้ไม่รอด ชื่อหล่อเท่จบ ทำไมตั้ง S สอง เพราะว่า S หนึ่ง มันไม่โก้เพราะมีแอดมินสองคน <laughs> ไปกันใหญ่ละเพราะว่ากูตั้งอ่ะใครจะมาทำไม เคยเปิดเซิร์ฟแรกและเซิร์ฟสองตั้งชื่อว่า S สอง เพราะเคยเปิด S หนึ่ง ย่อมาจากซีซั่นหนึ่งในเซิร์ฟห้าสิบทำบั๊กเยอะปั๊มของได้เลยมา S สอง บอกรู้จักนะครับ ตั้งชื่อไม่เหมือนใคร เพราะแอดเลยเคยเปิดเซิร์ฟแต่มันไม่สมบูรณ์เลยเปิดอีกครั้งแล้วตั้ง S สอง แอดไม่มีสองคนใหม่ละ โคตรเยอะบอกเลยนะ ถ้าฟังไม่รู้เรื่องนะครับต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะรัวๆหน่อยนะเพราะมันเยอะนะครับ ชื่อเซิร์ฟหนึ่งเคยเปิด S หนึ่งมาแล้วไม่ใช่เพราะแอดมีเมียสองคน ตัว S กับตัวสองมันคล้ายกันเอาไปกันใหญ่พอแอดมาจาก WARZ เซิร์ฟแท้มาก่อนโอ้โหไปนู่นเลยนะกลายเป็นแอดมินเซิร์ฟแท้มาก่อนเลยไม่ใช่นะเซิร์ฟเก่าชื่อ WARZ เฉยๆเลยผิด ก็กูอยากตั้งทำไมทราบเย็ดแค่ S สองคือความมันคูณสองอืม S สองมันฟินิกอะไรวะซีซั่นสอง มีคนตั้งแล้วครับ S หนึ่งมีคนตั้งแล้วถ้าเขียนหนึ่งอาจจะไม่เล่นแต่แอดน่าจะเขียน S สองให้น่าเล่น S สองถึงซีซั่น <coughs> ไม่ใช่ฮะ คือซีซั่นอาจจะเคยเปิดมาแล้ว กูไม่รู้ <laughs> โอเคไว้อยากตั้งไงหมายถึงการพัฒนามากขึ้น S สองประมาณเซ็กเซ็กสองป่ะครับ S สองคือการปรับปรุงเวอร์ชันให้ดูสมจริงมากขึ้น ไม่รู้ว่าผมเพิ่งมาเล่นตอนนี้แหละโอเค แค่ไหนอาจจะตั้งชื่อเซิร์ฟง่ายๆจำง่ายๆหรือปกติหลายเซิร์ฟ ไม่ใช่ฮะแอดชอบ S สองเลยตั้งชื่อเล่นเมียแอดสองคน แอดตั้ง S สอง เพราะว่าอาจจะทำให้อะไรวะ จุดสนใจเอ้ยเซิร์ฟนี้เคยเปิดมาแล้วรอบหนึ่งแต่จริงๆแล้วแอดไม่เคยเปิด S หนึ่งไอ้อันนี้แง่คิดก็ดีอยู่นะ แง่คิดก็ตรงตัวอยู่กับการที่ว่าเปิดเปิดครั้งหนึ่งก็คือ S สองเลยนะไม่ได้ทำ S หนึ่ง แต่ไม่ใช่ฮะ แอดคิดอะไรไม่ออกเลยตั้ง S สอง เพราะเซิร์ฟส่วนมากจะมีแต่แนวเซตห้าสิบเก้าสิบ S หมายถึงซีซั่นสองการเปิดเกมครั้งแรกเป็นซีซั่นสอง อืมก๊อปเขามาไงก๊อปเขามานะ ก๊อปเขามานะก๊อปเขามานี่ไม่น่าใช่นะผมว่าน่าจะเป็นเซิร์ฟแรกที่ผมตั้งขึ้นมานะ S สองเนี่ยไม่เคยมีWARZ เซิร์ฟไหนชื่อ S สองนะนอกจากว่ามันมีชื่อนำหน้าแล้วก็ S สอง ก๊อปก็มาเว้ยคิดอะไรไม่ออกก็เลยไม่รู้ตั้งอะไร ก็เพราะอยากตั้งมีอะไรมีปัญหาไหมเออ
เข้าไป โอเคนะครับ ก็จบสิ้นประมาณนี้นะครับ ผมปิดแค่ตรงนี้นะ ปิดลงชื่อแค่ตรงนี้นะครับ ตามที่ผมเมนไว้นะครับ เอ่อ คำตอบที่ได้มา ส่วนมากทั้งหมดนะครับ ก็คือ ส่วนมากจะบอกว่าเปิด เอ เอส หนึ่ง มาแล้ว แล้วก็เปิดเป็น เอ เอส สอง เพราะว่า เอ เอส หนึ่ง ไปไม่รอดนะครับ ก็เลยเปิด เอ เอส สอง ขึ้นมา ไม่ใช่เลยครับ ก็คือ เซิร์ฟเนี้ยเกิดมาถ้าใครอยู่ยุคแรกนะครับ ตั้งแต่เดือนแรกที่ผมเปิดมายันเดือนที่เจ็ดเนี่ย ก็จะรู้ว่าชื่อเซิร์ฟเราอะเป็น เอ เอส สอง มาตั้งแต่ตอนวันแรกเลยนะครับ นะ ก็คือเราตั้ง เอ เอส สอง มาปึ้มเลย ไม่เคยมี เอ เอส หนึ่ง นะครับ ไม่เคยเปิด เอ เอส หนึ่ง ขึ้นมา คำตอบส่วนมากก็คือจะไม่ไปในแนวที่ผมบอกเลยนะครับ เพราะว่ามันน่าจะคิดไม่ถึงนะ ผมอาจจะคิดลึกไปหรือเปล่านะ รอบนี้ก็คง ไม่ได้นะครับ คงไม่ได้แจกนะครับผม นะ อาจจะยากไปใช่ปะ ที่ผมคิดไว้มันก็คงยากไปเพราะว่าคนส่วนมากน่าจะคิดไม่ถึงคิดไม่ลึกขนาดผมอะนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีใครได้นะครับนะ ต้องแสดงความเสียใจต่อทุกๆคนด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวจะมี จี ซี แจกให้คนละ หนึ่งหมื่น จี ซี แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นรางวัลปลอบใจนะครับ ส่วนภาคกิจกรรมนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมอื่นๆอีกอ่าเดี๋ยวล่าสุดนะครับ เร็วๆนี้เป็นวันที่อ่า น่าจะสิบสามนะครับสิบสามเป็นวันเกิดผมพอดีเดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมอะไรอีกนะรอชมในกลุ่มนะครับ ว่าให้ทำอะไรยังไงกติกามันเป็นยังไงนะครับ พยายามอ่านแล้วก็ทำตาม คุณจะได้มีโอกาสที่จะได้รับของรางวัลโอเคไหม สำหรับ กิจกรรมนี้ก็ เฟลครับผม ตอบไม่ถูก โอเค คำตอบก็คือตอนเริ่มคลิปนะครับ กอไปดูเลย วันนี้ก็ขอตัวประมาณนี้เลยครับผม อ่านจนเมื่อยเลยกู